สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางให้ไปติดตามชมกันก็คือ TikTok ของช่างบิ๊กบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะมารีวิวอะไรหรืออะไรหลายๆคนคงเบื่อแล้วเห็นแต่คำถามเดียวเลย ถามมาว่าเมื่อไหร่จะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จนี่ ของอยู่นี่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับเวฟร้อยยี่ห้าสองวาล์วแปดสิบสองชักเก้ารถทิปนะครับผมทำแน่นอน แต่ในช่วงเนี้ยผมยุ่งงานมากยุ่งติดต่อกันมาเป็นปีๆแล้วนะครับผมแม้กระทั่งเอเวฟอีเขียวผมอะ เบิกอะไรทุกชิ้นทั้งเครื่องทั้งโครงหมดมาเป็นแสนผมยังขับได้แค่ทริปเดียวเองเพราะว่าพอรื้อเครื่องอัพลง step ใหม่ก็ไม่ได้ทำต่อเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นรถอีเขียวให้ดูหลายๆคนเคยติดตามคงจะรู้ว่าผมขี่ครั้งเดียวจริงๆอ่ะโอเควันนี้ จะมารีวิวชุดนี้จะส่งลูกค้าแล้วนะครับ เป็นชุดอะไร เวฟร้อยยี่ห้าสี่วาล์วคาบูหกสิบแปดชักเจ็ดแต่หลายคนก็คงจะเบื่อแหละว่าผมรีวิวบ่อยงั้นผมให้ดูความแปลกของชุดนี้แล้วกัน ชุดนี้ pot มันแปลกๆเห็นไหม pot มันเหลี่ยมๆเบี้ยวๆเบี้ยวเพราะอะไรเบี้ยวเพราะมันเป็นคาบูนะครับพอมันเป็นคาบูเนี่ย คอไอดีมันอะ คอไอดีมันจะไม่ได้ตรงอยู่อย่างงี้ถูกไหมไม่ได้ตรงอยู่อย่างงี้เพราะว่าตรงไม่ได้มันชนนะครับและส่วนใหญ่สไตล์คาบูมันต้อง บิดออกนิดนึงดูดข้างนะครับบิดออกนิดนึงดูดข้างเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการเจาะรูใหม่นี่สองรูนี้เป็นรูที่ผมตาเกลียวและเจาะใหม่นะครับ แต่การที่เราจะใส่คาบูใหญ่ๆได้ ก็ต้องแปลง spacer หนุนช่วยนะครับเพราะไม่งั้นถึงจะบิดมาทางนี้มันก็ยังค้ำกันอยู่ดีเห็นไหมครับมันยังค้ำกันอยู่ดีนะครับอ่ะอันนี้เป็น spacer งานมือของผมนะผมก็จะทำ spacer ให้มารับกันเนี่ยเห็นไหมพอรับเสร็จปุ๊บนี่ อ่ะเป็นไงวัยรุ่น นะ ให้ดูทุกด้านเลย ไม่ชนฝาไม่ค้ำฝาร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญใส่คาบูใหญ่อย่าง หัวใจได้ด้วยนะหรือใครอยากจะใส่เค เหลี่ยมลูกชัก ฝาดำ สามหกสามแปดก็ใส่ได้นะครับอันนี้หัวใจสามแปดนะอ่ะทีนี้คอไอดีผมใช้ของอะไรมาดูกันใกล้ๆผมใช้ของฟอสซ่าแท้เบิกมาแปลงนะครับทำไมผมถึงเลือกใช้ของฟอสซ่าแท้เบิกมาแปลงเพราะว่าไอเนี้ยมันเป็นสี่วาล์ว pot เป็นลักษณะเหลี่ยมนะครับทีนี้คอไอดีฟอสซ่าเดี๋ยวผมลองงัดออกมาดูงัดออกมา ถอยนั่นมาเอ้ยมาดูเลยครับ คอไอดีฟอสซ่ามันก็จะมีลักษณะกลมแค่ปากนะครับกลมแค่ปาก แต่ pot มันเหลี่ยม เพราะมันถูกออกแบบมาสำหรับสี่วาล์ว การดูดการอะไรของมันเดินอากาศเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราไปเอาพวก คอไอดีกลมๆมาแยงหรือมาแปลงนะครับก็ฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับคอไอดีฟอสซ่า แปลงประเก็นหนุนอย่างนี้นี่ ใช้ได้องศาดีจบๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะร้อนมากเลยเพิ่งเลิกงานสวัสดีครับ